สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรถเข็นตัดหญ้านะครับ เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ139 cc นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ ดูล้อนะครับด้านหลังอยู่ที่10นิ้วนะครับ ด้านหน้า7นิ้วนะครับ ตัวนี้จะ เติมน้ำมันอยู่ที่เชื้อเพลิงครับ 1.6 ลิตรนะครับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ 0.6 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ปรับระดับการตัดนะครับ ต่ำสูงนะครับอยู่ที่8ระดับฟังก์ชันนะครับ หญ้าญี่ปุ่นก็จะต่ำสุดถ้าหญ้าสูงก็ปรับมาที่8นะครับ1ถึง8ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้จะมีที่เก็บขยะนะครับอยู่ที่62 ลิตรนะครับ สมมติว่าเราต้องการไม่เก็บนะครับเราจะพ่นนะครับ ตัดแบบพ่นนะครับ เมื่อเอาถังเก็บขยะออกนะครับ ให้ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่ออุดนะครับ อุดแล้วก็ปิดนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ จะพ่นออกมาด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ เก็บขยะ ก็ ดันตัวนี้ออก นะครับยก แล้วก็เอาปากพ่น เพื่อจะปิด เสร็จแล้วก็ ใส่ถุงเก็บขยะเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ได้ ตัวนี้พับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้โดยคลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันตรงนี้นิดนึงเนี่ย ดันตรงนี้ฮะ แล้วก็พับเก็บนะครับ เมื่อไม่ใช้งานนะครับ เมื่อจะกลับมาเหมือนเดิมก็โยกมานะครับ ก็ล็อกนะครับมีกิ๊บล็อกอยู่ อันนี้เบื้องต้นเกี่ยวกับตัวนะครับเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิต การติดเครื่องยนต์ นะครับ การติดเครื่องยนต์ก็เมื่อเราใส่ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดเครื่องก็คือ จับตรงนี้นะครับผลักมา แล้วก็ดึง อันนี้มีจังหวะเดียวนะครับ ถ้าปล่อยก็ดับ อันนี้มีจังหวะเดียว ปล่อยแล้วดับเมื่อจะติดใหม่ก็ จับแล้วดึงสตาร์ทง่ายครับเป็น4จังหวะ Easy Start ครับตัวนี้ นะครับ ดับปกติแล้วทั่วไปนะครับเราจะต้องเข็น นะครับเพื่อตัด อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ เมื่อกำตัวนี้เข้าไปครับเครื่องจะเดินทำงาน ให้เราไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ พอกำตัวนี้เสร็จปุ๊บเรามากำด้านนี้นะครับ เมื่อกำตัวนี้จะวิ่งนะครับ ปล่อยแล้วจะหยุด ครับ ตัวนี้ก็มีใส่ช่องนะครับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มหรือว่า อย่าไปดื่มของมึนเมานะครับตรงนี้น้ำดื่มเวลาหิวน้ำนะครับ ติดเครื่องก็ปล่อยนะครับ มาดูอีกรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า4จังหวะรถเข็นนะครับตัวนี้มีฟังก์ชันคือว่าสามารถ เร่งเร็วและช้าตัวนี้จะบรรจุเชื้อเพลิงอยู่ที่ 1.6 ลิตรนะครับอันนี้ 0.6 น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ 6.5 แรงนะครับ193 cc ตัวนี้ใบมีดความยาวใบมีดอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นแบบไม้บรรทัด2คมนะครับจะอยู่ที่21 นิ้วนะครับ ถังเก็บหญ้านะครับสามารถถอดออกได้นะครับบรรจุอยู่ที่62 ลิตร แล้วก็ยังสามารถกรณีเราเต็มหรือว่าเราต้องการแบบตัดแบบพ่นออกข้างนะครับ ตัวนี้ให้ใส่ตัวนี้อุดด้านหลังท้ายนะครับ ด้านหลังท้าย ด้านหลังท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็ เวลาลักษณะการตัดก็คือหญ้าก็จะพ่นออกด้านข้างนะครับบางกรณีเขาไม่อยากใส่เขาอยากจะพ่นออกเพื่อว่าเวลาแดดมันเผาแล้วมันก็จะตายของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่กับถังขยะเหมือนเดิม เราก็ โยกตัวล็อกออกนะครับ ดันตัวนี้แล้วถอดตัวนี้ เพื่อจะปิด ก็จะไม่พ่นออกแต่เราใส่ถังเก็บขยะก็จะอยู่ในที่ถังเก็บขยะนะครับ อันนี้เป็นระบบคร่าวๆนะครับของตัวเครื่อง นะครับ ตั้งระดับได้อยู่ที่ 8 ระดับนะครับล้อตัวนี้ด้านหลังก็อยู่ที่ 10 นิ้ว นะครับด้านหน้าจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ระบบเครื่องตัวนี้นะครับเมื่อเติมน้ำมันแล้วครับมันจะมีตัวปั๊มน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดเราเครื่องใหม่ๆน้ำมันหมดนี้ถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บเนี่ยเครื่องจะไม่ติด เราช่วยปั๊มน้ำมันตัวนี้นะครับ9 ถึง 10 ครั้งนะครับเพื่อดันน้ำมันเข้าคาบูนะครับ ตัวนี้ก็ พับได้นะครับพับเก็บ เมื่อเลิกใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพับ ก็ ดันตัวนี้หน่อยนึงนะครับเพราะมันเป็น เขี้ยวนะครับ ตัวนี้เก็บพับนะเอาคืนกลับมาเมื่อใช้งานแล้วก็ หมุนพลิกล็อก นะครับ หมุนกลับ แล้วก็จะมีตัวที่เวลาเราจะใส่น้ำนะครับ ใส่ copper เพื่อจะล้างใบมีดนะครับ เศษหญ้าที่สกปรกอยู่ด้านในเมื่อเราติดเครื่องนะครับใบมีดก็จะหมุนน้ำก็จะลงไปเพื่อจะชำระล้างใบมีดให้มันสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบนะครับเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับในเมื่อเราใส่เชื้อเพลิง น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีสตาร์ทก็ไม่ยุ่งยากครับ ตัวนี้ ก็เปรียบเสมือนโช้คและ ตัวติดเครื่องนะครับ จับตัวนี้นะครับ ดึงครั้งเดียว ตัวนี้จะช้าเร็วอยู่นี่นะครับจะเป็น นะครับ รูปกระต่ายกับเต่า เนี่ย อันนี้ เร็วนะครับช้าก็มา คืนกลับหักไปด้านหน้าเร็ว นะครับ เมื่อต้องการตัดกำด้านนี้นะครับ มันก็จะเดินของมันเองเราไม่ต้องไปเหนื่อยต้องไปเข็นนะครับเราเดินของมันเอง ไม่จะหยุดนะครับ แบบนี้นะเครื่องเดิน นี่หยุด วิธีการดับเครื่องก็ปล่อย จบครับ ใช้ง่ายครับแบรนด์ DAEWOO ครับสินค้าคุณภาพ